ารได้อนุมัติออกหมายจับลุงพล ฐานความผิด3ข้อหา ล่าสุดทางด้านพิธีกรฝีปากกล้าดีกรีนางสาวไทย อย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี นั้นก็ถึงทนไม่ไหว ได้ออกมาพูดถึงลุงพล เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสังคม ซึ่งบุ๋มปนัดดาได้กล่าวไว้ว่า เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของสื่อและสังคม ไม่ควรให้ค่าผู้ต้องสงสัยขนาดนั้น กลับมาคิดกันใหม่ พลาดอะไรไปบ้าง ตั้งสติเชิดชูคนดี ไม่ใช่คนชั่ว พระพยานสำคัญ เชื่อมั่นคนกกอก ไม่ทำผิด แต่หญิงลีผิดหวัง ลุงพลพูดพิรุธ วันที่ 5 มิถุนายน 2564 ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดถ้ำภูผาแอก เพื่อพูดคุยกับพระอธิการบุญมา พยานที่สอบปากคำเกี่ยวกับเวลาที่ไปวัดของนายชัยพล เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ตอนไปรับพระครูบารัตน์และยังมีกระแสข่าวว่า มีการข่มขู่พยานเกิดขึ้นนั้น พระอธิการบุญมา เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก เปิดใจว่า จนถึงวันนี้ ตนเองก็ยังยืนยันคำเดิม เรื่องช่วงเวลาที่เจอลุงพล ในตอนที่มารับพระครูบารัตน์ไปส่งที่วัดมุกดาหาร โดยตนเองเป็นคนชอบดูเวลา และภายในศาลาก็มีนาฬิกาดิจิตอลและนาฬิกาเข็ม ยืนยันเวลาได้ชัดเจนว่า เจอลุงพลมาวัดประมาณ 10 นาฬิกา และตนเองก็ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้ว ไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และแม้ว่าล่าสุดนายชัยพลจะได้รับการประกันตัว ตนเองก็ไม่มีความกังวล เพราะตนเองไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนร้าย ไม่ได้คิดกังวล ไม่ได้คิดสงสัย และคนในหมู่บ้านก็ไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษ หากย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงที่น้องหายตัวไป ก็ไม่ได้คิดสงสัยใครตั้งแต่แรก เพราะคิดว่าคดีนี้ไม่มีคนร้าย ตนเองจำได้ว่า วันที่ขึ้นไปบังสกุลให้กับน้องชมพู่บนเขา ทั้งเดินขึ้นเดินลง เป็นเส้นทางที่เด็กไม่สามารถขึ้นเองได้ ต้องมีอะไรพาไป แต่อาจเป็นเรื่องของกรรมกุศลมากกว่า ดังนั้นจึงไม่ใช่คนพาไป จึงไม่มีคนร้าย และในฐานะ พยานหรือคนที่ถูกตำรวจสอบ ก็เป็นเพียงการให้ปากคำยืนยันเวลาที่ลุงพลมาวัด มารับพระไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพาดพิงสงสัยใคร ส่วนที่นายชัยพลได้รับการประกันตัวครั้งนี้ มีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งเรื่องของตัวทนาย ทั้งเรื่องพยานบุคคล หรือพยาน หลักฐานในที่เกิดเหตุ คดีนี้มีหลักฐานค่อนข้างน้อย และไม่ชัดเจน แต่ก็อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวรกรรมทำให้ต้องมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องนี้เยอะ เชื่อว่าจะไม่มีหมายจับบุคคลอื่น เพิ่มเติมอย่างแน่นอน ยืนยันว่าคดีนี้ หลักฐานค่อนข้างน้อย แต่หลังได้รับการประกันตัวแล้ว ก็เป็นขั้นตอนที่นายชัยพลจะต้องมีการพิสูจน์ตามขั้นตอนในชั้นศาลต่อไป ขั้นต่ำเชื่อว่าไม่น้อยกว่า 5 ปี แต่ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหน ทั้งนี้กรณีหลักฐานในคดี เรื่องเส้นผม3เส้นที่โดนตัด ตนเองไม่ได้มองถึงเรื่องไสยศาสตร์ เพราะได้ติดตามข่าวตั้งแต่แรก รู้ข้อมูลจากตำรวจว่า มีการตัดเส้นผม กระทั่งเพิ่งมาทราบ ตอนหลังออกหมายจับ เป็นเรื่องที่แสดงความคิดเห็นยาก แต่เชื่อว่าคนในหมู่บ้านไม่มีใครเล่นของ กรณีที่เจ้าหน้าที่มีการตรวจรถของนายชัยพล พบว่ามีเส้นผมของน้องชมพู่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ต้นองุ่นได้กินแล้วค่ะ
เพราะน้องชมพู่กับลุงพลก็มีความสนิทสนมกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน อีกทั้งครั้งที่นั่งรถไปพระธาตุพนมด้วยกันจำได้ว่าลุงพลไปสาบาน และลุงพลได้พูดถึงประเด็นนี้
ชิวๆวันนี้ค่ะ
บอกว่า
ต้นไม้
เส้นผมของน้องชมพู่อาจหลงเหลือในรถ เพราะเวลาไปไหนมาไหน น้องชมพู่ก็จะขึ้นรถไปด้วย การที่ลุงพลเล่าถึงเรื่องเส้นผมในรถ ก็ยังมีคนอื่นนั่งโดยสารไปด้วย อย่างไรก็ตาม พระอธิการบุญมากล่าวว่า กรณีที่ทีมข่าวมีการจำลองการขับขี่รถจากบ้านนายชัยพลมาที่วัดภูผาแอก ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 7 นาที 27 วินาที ภายในระยะ 1.4 กิโลเมตร
เปรี้ยว
ตนเองมองว่าถ้าหากเป็นรถส่วนบุคคล การเดินทาง
เปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง
ก็คงจะอยู่ในราวนี้ ไม่น่าเกิน 10 นาที เว้นแต่ว่ามีการจอดพูดคุยหรือขับช้า
ดอกไม้สวยๆขึ้นแล้ว
ซึ่งเมื่อเทียบ กับการเดินเท้าไปรับบิณฑบาตทุกเช้า ตนเองจะออกจากวัด เวลาประมาณ 5:45 นาที กลับมาถึงวัด 6:32 นาทีโดยประมาณ ซึ่งจะใช้เวลาไปกลับประมาณ 43 ถึง 45 นาที หญิงลีศรีจุมพลนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เปิดเผยว่า ตนไม่สบายใจมานาน ครั้งที่ลุงพลมาพักที่รีสอร์ทที่บ้านอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมารู้จักตอนที่มีทีมงานของลุงพลมาแนะนำตัวในตอนเช้า หลังจากเข้าพักได้หนึ่งคืน จากการสอบถามทราบว่า ลุงพลจะเดินทางไปที่วัดศรีสะแรดหรือวัดหงส์ที่ชาวบ้านรู้จักกันมานาน วัดพระเจ้าใหญ่ ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เรื่องคำสาบาน ตอนนั้นรู้สึกชื่นชม และภูมิใจที่ลุงพลกล้าเดินทางมาสาบานที่วัดนี้ ในเวลานั้นส่วนตัวคิดว่าลุงพลอาจเป็นแพะตามสื่อออนไลน์ที่มีการวิจารณ์กันเป็นวงกว้าง มีความเห็นใจและอยากจะช่วยเหลือคนที่กำลังทุกข์ยากลำบาก ตามที่ตนเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งมาก่อนหน้านี้ ถ้าโด่งดังมีชื่อเสียง จะขอถวายตนเป็นคนช่วยเหลือสังคม และผู้ยากไร้ที่ทำได้ ยอมรับว่าตอนนั้นตนลืมคิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่น้องชมพู่
เจอกันใหม่นะคะ ฟังข่าวเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดกันด้วยค่ะ